เอามา มาจะถ่ายให้
<laughs> ได้บอได้บอ <laughs>
แม่โทรทัศน์ก็ดูเนาะอืม
เออ ใหม่บอข้าวจีน่ะข้าวจีใหม่บอ ข้าวจีสิใหม่บอเนี่ย เพิ่นมาถ่ายรูปแหม <laughs> อ่า
ขอกอดด้วยนะคะ
ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ นี่ได้ออก Facebook น้ำเขาได้เนี่ย ทักทายเนี่ยค่ะ ทักทายเนี่ย <laughs> นี่เฮา ขอบคุณนะคะ นี่เฮามา แวะปั๊มอยู่สีคิ้วนะคะ ก็เลย ทักทายพี่น้องบ้านเฮาก่อนสิไปตลาดอูฟูขอนแก่นนะคะ เขามาส่งข่าวพี่น้องบ้านเฮาผู้ใดอยู่ทางขอนแก่นนะคะ ได้ยินเสียงก็เตรียมโตวไปให้กำลังใจกันหลายๆเด้อ
อุ้ยเดี๋ยวก่อน ขอถ่ายรูป
ค่ะ ข้าวจี้พี่น้องข้าวจี้ซื้อข้าวจี้ไปกินทั้งรถ <laughs>
ตายขอถ่ายรูป
ได้ค่ะเฮ้อวันนี้
ได้ยัง
ออกซื้อเบิดเลยได้เนี่ย <laughs> อ่า
ได้ยัง เอาถ่ายสวยๆนะ
ได้ค่ะ ฟังเสียงไปก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะเอาสิกลับกล้องกลับไปกลับมาแล้วกัน <laughs>
ครับสวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขออนุญาตนะครับ มาจากสกลครับ
<laughs> อ๋อสิพากันไปใส่เหรอคะ
สิครับสกลครับ
อ๋อกลับสกล
หนึ่งสองสามกล้องนี้นะครับสวย
โอเคค่ะ
ทีหนึ่ง
นี่ <laughs>
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้
แม่ก็ได้ออกเฟซน้ำเนี่ย
ตอนนี้นะครับหนึ่งสองสาม ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะค
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณครับผมครับ
ะ ขอบคุณค่ะ โชคดีเด้อ
ขออนุญาตนะครับถ่ายรูปนะครับ
หอจังโมงเนาะสกลน่ะนะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะโอ้ย
ขออีกภาพนะครับ
ขอบคุณกับขอบคุณได้มือเดียวเด้อพี่ <laughs> เออ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ครบบ่ล่ะ ตรงนี้พี่หน่อยว่าสั่นมานี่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  เป็นปั๊มนะคะเพิ่นสิมีของฝากหลายเลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ให้ จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะกล่องเพิ่นคืองามแท้ มีแคปหมูข้างหลังนะคะ สนใจบ่ แคบหมูผู้ใดบอกเพิ่นแน่
แคบหมูอร่อยดีค่ะ อร่อยดีค่ะ
แคบหมูอร่อยดี นี่เป็นว่าแคบหมูน่ะ
นี่ป้ายอยู่ตรงเอาป้ายหน่อยว่าป้ายอยู่นี่ หมูกระจกอร่อยดี
นี่ค่ะ หมูกระจกอร่อยดี ตัวหนังสือมันสิกลับด้านเด้อพี่น้อง เพราะว่ากล้องเขากลับนะคะ ผู้ใดผ่านมาทางปั๊มสีคิ้วนะคะก็มาแวะเพราะว่าของฝากหลาย <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ยถ่ายด้วยเหรอ ถ่ายด้วยเหรอ ถ่ายด้วยเหรอ
เออ เห็นไหมเห็นพี่ต่ายไหม
เห็นไหมเนี่ย อ่ะ ยิ้มสวย
ยิ้มสวยลูก
อันนู้น อันนู้น
มองกล้องอ่ะยิ้ม
นี่ เอาไม่มองกล้องแม่เดี๋ยวมองอันนี้
มองไลฟ์สด
ยิ้มสวย ยิ้มสวยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะแม่ ขายดีๆค่ะ เนี่ย <laughs> ตอนแรกว่าไปถึงที่ขอนแก่นจะไลฟ์สดนานๆที่เราได้เข้ามาทักทายกัน ก็อ่ะ กลัวว่ามันไปถึงแล้วอาจจะดึก อาจจะไม่มีเวลาเตรียมตัวได้พูดคุยกับทุกคน ก็เลยถือจังหวะนี้แหละค่ะ <laughs> มาทักทายพี่น้องบ้านเฮากันละกัน เขามาส่งข่าวพี่น้องชาวขอนแก่นอำเภอใกล้เคียงนะคะ มื้อแลงนี้เฮา พ้อกันที่ตลาดอูฟูขอนแก่นนะคะ มีพี่น้องบางคน มาร่วมกิจกรรมแล้ว เพราะว่ากิจกรรมเฮาเริ่มตั้งแต่4โมงแลงเป็นต้นไป แต่ว่า คอนเสิร์ตของเฮาน่ะสิเริ่ม6โมงแลงเป็นต้นไปจนฮอด5ทุ่มแบบยิ่งยาวเลย ก็เลยเข้ามาส่งข่าวพี่น้องทุกคนนะคะ เตรียมตัวให้พร้อม อาบน้ำกินข้าวแต่งตัวหอมๆงามๆหล่อๆนะคะ มานั่งชมคอนเสิร์ต ฟรีคอนเสิร์ต อากาศเย็นๆกำลังสบายๆนี่เบิ่งคอนเสิร์ตน่าสิม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ส่งข่าวทุกคนนะคะ <laughs> ก็บ่เคยมาไล่แล้วก็ย่างไปย่างมาแบบนี้เด้พี่น้อง ถือว่าเทื่อแรกเลยก็ว่าได้เอ้า พอดีน้องเพิ่นไปแวะ เซเว่น เซเว่น มาแล้ว ไลฟ์สดรอ
โอ้ย
ได้อะไร
แล้วก็มาไลฟ์ตอนนี้นะ
มาไลฟ์ตอนนี้แหละ เราจะไลฟ์ส่งข่าวทุกคนได้ยังเนี่ย นี่ได้ข้าวจี่
กินแค่นี้เหรอ
สองก้อน ฮะ ไม่เมื่อกี้อ่ะมีเหรียญแค่20 บาทไง ก็เลยซื้อข้าวจี่
ไม่ลอยซื้อไก่ไม่
ซื้อได้สองก้อน
ไก่ย่าง
ซื้อไก่ เอา KFC บ่สัน เอาบ่
โอ้ยมันจะทัน
ไม่เอาใช่ไหม ถ้าบ่ซื้อตอนนี้นะบ่มีเวลาแวะละเด้เข้าไปไกลเลยเด้ เปิดไปก่อน เปิดไปก่อน
ไก่ย่างไงไปเข้าน้ำ
เปิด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 
เอา
เดี๋ยวแสงมันมืด เอาออกเลย
ไม่เปิดไฟอ่ะ
<laughs> เออ เขาคือบ่เปิดไฟ เอาไฟเหลือง ตะกุกตะกักนะคะ ไลฟ์สดแบบสดอีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> อ๋อ สัญญาณเฮาดีบ่ค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ ทางขอนแก่นหนาวบ่ ตอนนี้อยู่ทางสีคิ้ว ช่วงหัวค่ำก็อากาศดีดีค่ะพี่น้อง ก็บ่ทันได้สัมผัสว่าสิหนาวหรือบ่หนาวนะคะเนาะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ของปั๊มนะคะ พื้นปูน พื้นซีเมนต์ค่ะ มันอาจสิอมความร้อนของแสงแดดเบิดมื้อเนาะค่ะ ก็บ่ได้ถึงขนาดแบบร้อนระอุอิหยัง แต่ว่ายังบ่ทันได้มีลม ยังบ่ทันได้รู้สึกว่าหนาวนะคะ ทางขอนแก่นเราเป็นจั่งใดแหน่ ส่งข่าวแหน่เด้อ มื้อแลงเราสิเล่นคอนเสิร์ตแบบม่วนบ่น้อ มีคนทัก มีคนทัก <laughs> โอเค นั่นล่ะ พี่ฟูจับเพราะว่าเปิดประตูไหมคะ เปิดประตูแล้วทุกคนเห็น <laughs> ตอนนี้ช่วงกลางเว็นทางเวทีนะคะ ทางทีมครูบอยธีรพงษ์ สักแก้ว อาจารย์นักดนตรีทุกคนกะมีน้องๆศิลปินบางคนกะไป sound check นะคะ ไปซ้อมที่เวที อย่างเช่นน้องเต๋าภูศิลป์ก็เห็นเพิ่นผ่านทางอินสตาแกรมอยู่ แล้วก็น่าจะมีน้องๆหลายคนที่ไปซ้อมนะคะ ซึ่งต่ายเองก็พร้อมมาแต่บ้านล่ะค่ะ <laughs> เสื้อผ้าหน้าผมเราพร้อมนะคะ แล้วก็เราสิวอร์มเสียงช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งเทิงรถเนี่ยที่ต่ายยังเดินทางเนี่ยเราก็สิวอร์มเสียงไปเรื่อยๆ แล้วก็สิไปฮอดเวลาขึ้นเวทีก็เจอพี่น้องเทิงเวทีเลยนะคะ กำลังว่าสิอ่านคอมเมนต์จากพี่น้องบ้านเราแหม แต่ว่ามันคือบ่ขึ้นน้อ เกิดอะไรขึ้น มันขึ้นแต่ว่าเป็นชื่อคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็คนอื่นๆอีก ตื๊ดๆๆๆจั่งซี้แหมค่ะ <laughs> กี่นาทีแล้วคะ เราไลฟ์สด ได้อิหยังกินมิสลอด
ไก่
ฮะ
ไก่ไก่
ได้ไก่
ไก่
ได้ไก่ อะ แล้วแต่นะคะ ก็แวะปั๊มนะคะ แล้วก็มีทั้ง KFC แหน่ 7-Eleven แหน่ หรือว่าร้านของฝากก็มีหลายอยู่ ถ้าเป็นปั๊มใหญ่ๆนะคะ ผลไม้ก็มี ข้าวจอกข้าวจี่ อิหยังก็ว่ากันไป
มีลูกชิ้นด้วยนะ
เอาบ่
เอาไหมเอาตังมาแดก
ลูกชิ้น หมดแล้วบ่
เนี่ย
ไม่อิ่ม
อิ่มแล้วมั้ง
เราอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น อีหลีเด้นี่พี่น้อง มันขึ้นโชว์อยู่ว่ามีใครเข้ามาบ้าง แล้วก็เห็นแฟนคลับคนคนนั้น แล้วก็มีเพื่อนคนอื่นๆนะไหมคะ คนอื่นๆอีก 20 คน 50 คนอีหยังก็ว่ากันไป วันนี้วันเสาร์ ทักทายพี่น้องทางอื่นๆด้วยนะคะ บางคนอาจจะทำงานไม่ได้ออกไปเที่ยว ก็อาจจะได้พักพรุ่งนี้วันอาทิตย์วันหนึ่งก็พักผ่อนให้เต็มที่เด้อค่ะเด้อ ส่วนอีกหลายๆคนก็คือ ตั้งใจไปเที่ยววันนี้พรุ่งนี้เย็นๆก็น่าจะเดินทางกลับ แล้วก็ไปลุยงานกันต่อ เพราะตอนที่ต่ายเดินทางออกมาแรกๆนะคะอุ้ยรถติดมาก ตอนแรกคิดว่า เฮ้ย เผื่อเวลาไว้แล้วน่าจะถึงหลังเวทีประมาณ 2 ทุ่ม ทันไหมเนาะออกมาจากบ้านตอนประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ แล้วมาถึงแถวหินกอง สระบุรี รถติดพี่น้อง รถหลาย อ้าว ทันงานบ่เนาะ <laughs> เผื่อเวลาไว้ 6-7 ชั่วโมงพุ่นเด้ค่ะ แต่ก็มันมาแน่นตอนแถวๆนั่นนะคะก็กระจายแยกทางกันออกไปเอาเฮามาฮอดแถวลำตะคองแถวอีหยังกะโล่งแล้ว ตกใจเบิดนะคะ นึกว่าโอ๊ยบ่แม่นสิไปทันทีหลังหมู่เขาเจ้าเลิกคอนเสิร์ตบ่น้อสิค่ะ <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวเฮาซื้อข้าวซื้ออิหยังแล้ว เดี๋ยวก็สิเดินทางกันต่อแล้ว พร้อมที่สิไปเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาแล้วนะคะ สรุปอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้อง มาส่งข่าวแล้วนะคะ 6 โมงแลงเป็นต้นไปค่ะ ตลาดอู่ฟู่ จังหวัดขอนแก่นเฮาสิเริ่มเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ สมหวังเงินสั่งได้ Presents 25 ปีแกรมมี่โกลด์เส้นทางมิตรภาพโรดทัวร์คอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อลังการนะคะ มีพี่น้องศิลปินหลายคนเลยที่สิมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ มีต่ายอรทัย มีไผ่พงศธร มีน้องเต๋าภูศิลป์ มีอาจารย์เสถียรธรรมมือ น้องลำเพลินวงศกร น้องส้ม มีน้องเปาวลี มี อุ้ยมีหลายคนเลยค่ะ ไล่ชื่อก็บ่เบิดพี่น้อง เขามาเป็นกำลังใจให้กันหลายๆเด้อนะคะ เตรียมโตให้พร้อม บางคนมาบ่ทันกิจกรรมตอน 4 โมงแลงบ่เป็นหยังค่ะ 6 โมงแลงเฮาเริ่มคอนเสิร์ตฟ้าวมาให้ฮอดนี่ 5 โมงเนี่ยบ่แม่นเนี่ย 5 โมงครึ่งแล้ว 5 โมง 38แล้วนะคะ อีกบ่กี่นาทีนะคะ คอนเสิร์ตเฮาสิเริ่มแล้วค่ะ ปึ๊บ <laughs> มา กะถือโอกาสเดินทางเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าแสงมันก็จะเริ่มมืดลง เฮาสิใช้แสงไฟในรถเด้อบัดนี้ ก็สิบ่ค่อยสว่างปานใดค่ะ แสงข้างนอกก็เริ่มอ่อนลงอ่อนลงแล้วคือกันค่ะ เริ่มมืดละ มืดเร็วจักหน่อยค่ะ เพราะว่าหน้าฝนเข้ามาแล้ว เอ้ย หน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะ 5 โมงครึ่งเนี่ยเริ่มแล้วเด้ค่ะ เริ่มสิบ่เห็นแสงพระอาทิตย์แล้ว พ้อกันที่เวทีตลาดอูฟูเด้อพี่น้อง มาเป็นกำลังใจให้กันหลายๆ เด้อค่ะ ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เดินทางกันต่อละค่ะ ผู้ใดกำลังเดินทางมากะขับรถดีๆ เด้อค่ะ เดินทางกันปลอดภัย พ้อกันอยู่งานค่ะ
อ่ะ น้ำเปรี้ยวอยู่ไหน